คนทำกินสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นในคิวของเมนูเรียกว่าในเวอร์ชันของ Renew นะครับผมก็คือจะเป็นการทำเมนูเก่านะครับแล้วก็เอามาเล่าใหม่นะครับในเวอร์ชันของ Renew นะครับวันนี้เราจะมาทำโกโก้เย็นนะฮะในแบบและสไตล์ของคนทำกิน เวอร์ชัน Renew นะครับผม ส่วนผสมแล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้นะครับก็จะเป็นนี่นะเป็นผงโกโก้ของยี่ห้อทิวลิปนะฮะผมจะใช้ สองช้อนชาพูนๆอย่างนี้นะครับละลายในน้ำร้อนนะฮะแปดสิบมิลลิลิตรครับผม เราชงผงโกโก้ให้ละลายนะครับ ย้ำนะฮะว่าเป็นในน้ำร้อนนะครับผม โกโก้นี้คือจะต้องละลายให้นานนิดนึงนะครับเพราะว่าโกโก้มันจะชอบไปติดตรงก้นของ ขอบแก้วชงนะครับผม ในลำดับต่อไปนะครับส่วนผสมที่เราจะต้องเตรียมแล้วก็ต้องเติมลงไปนะครับ ครีมเทียมนะครับวันนี้ผมใช้ของยี่ห้อ Coffee Mate นะครับสองช้อนโต๊ะนะครับผมตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ หลังจากนั้นก็ชงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับให้ละลายได้ที่แล้วนะครับ ส่วนผสมต่อไปนะครับผมผมจะใช้ นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ ยี่สิบมิลลิลิตรนะครับผมนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับแล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานคาร์เนชั่นนะครับยี่สิบมิลลิลิตรเช่นกันนะครับ สำหรับเมนูโกโก้เย็นนะฮะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ช็อกโกแลตซอสนะครับเพื่อจะเพิ่มรสชาติ ให้กับโกโก้เย็นของเรานะฮะเพื่อให้รสชาติมีความหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะใช้ตัวช็อกโกแลตซอสนะครับ ที่ สิบมิลลิลิตรนะครับเพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเป็นช็อกโกแลตซอสนะครับผม นะฮะแล้วก็เติมลงไปเป็นส่วนผสมสุดท้ายนะครับชงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน วันนี้ผมจะใช้แก้วเสิร์ฟ สิบแปด ออนซ์เช่นเคยนะครับ เราตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ พูนแก้วนิดนึงนะฮะ แล้วก็เทน้ำโกโก้ที่เราชงได้เมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เตรียมฟองนมนะครับ วันนี้ผมใช้ก้านปั่นฟองนมนะฮะในการทำฟองนมเย็นนะครับผม ท็อปปิ้งด้วยฟองนมนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับเมนูโกโก้เย็นนะฮะในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นจากทาง Channel คนทำกินนะครับผม และสามารถติดตามผมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับที่คนทำกินนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ